สวัสดีครับวันนี้พบกับเบสเครื่องครัวนะครับ ผมแอดมินวุฒิกับแอดมินน้องอาร์ตนะครับจะมาสาธิตเครื่องหั่นหนังหมูนะครับ
ที่ด้านนอกของมันนะครับ จะเป็นสแตนเลสโครงจะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้นะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กด้านในก็เป็นเหล็กและและใบมีดก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้หนา ใบมีดสี่มิลนะครับ ตัวนี้เนาะ อันนี้ ผมต้มต้มหนังหมูแล้วครับ ตัวนี้เนาะต้ม ถึงไว้ให้พอดีนะครับ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอใส่ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นแบบนี้เลยครับ หน้าตาเนาะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาทดลอง
ขนาด ขนาดก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเอาหั่นแบบไหน
ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาหั่นกันเลย
อันนี้จะเป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ ตัวนี้มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ
เออโคตรโซ่นะครับ ด้านในเนาะ
โซ่กับสายพานนะครับ
นี่
มาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะครับว่าหนังหมูจะออกมาเป็นแบบไหน นะครับ
ไปดูทำงานนะครับ ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับ นะครับ หย่อนไปนะครับแบบนี้นะครับ นะครับได้มาก็เป็นแบบนี้นะครับ ขนาด สามารถสั่งทำได้นะครับใบมีดจะอยู่ที่ จะมีสามมิลสี่มิลนะครับสิบมิลสิบห้ามิลนะครับ สนใจติดต่อเรียกเจ้าควานเราได้นะครับ
ว่าติดต่อมาทางเบอร์โทรศูนย์แปดหกสี่สองเก้าแปดหกเก้าแปดนะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว ไลน์แอดเบสคิทเช่นหรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ